หลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแกลบใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถเอามาใช้ในการเพาะปลูกได้เพราะจะทำให้พืชเหลืองไม่โตนั่นเองครับเมื่อเราใส่ลงไปในดินหรือเอามาผสมดินปลูกเวลาปลูกพืชไปเนี่ยแกลบใหม่ๆเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะย่อยสลายตัวเองก็จะไปแย่งไนโตรเจนจากพืชครับก็ทำให้พืชเหลืองได้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าจะนำมาใช้ก็ควรทำให้มันเก่าเสียก่อนการทำให้แกลบใหม่กลายเป็นแกลบเก่าพร้อมใช้งานก็ไม่พ้นการหมักก็มีอยู่หลายสูตรหลายวิธีครับบางท่านก็นำมาหมักกับจุลินทรีย์บางท่านก็นำมาหมักกับปุ๋ยยูเรียซึ่งจะให้แกลบเก่าเร็วขึ้นทีนี้ผ่อดอยฟาร์มเราใช้วิธีการหมักแกลบแบบไหนกันนะการหมักแกลบของผ่อดอยฟาร์มใช้สูตรนี้ครับแล้วก็เตรียมแกลบหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ขี้วัวหนึ่งส่วนแล้วก็จุลินทรีย์ EM ยี่ห้อใดก็ได้นะครับแกลบหนึ่งส่วนขี้วัวแห้งหนึ่งส่วนคลุกให้เข้ากันนิดนึงจุลินทรีย์ EM นะครับจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายมีเยอะใช้เยอะครับมีน้อยก็ใช้น้อยครับแต่ขอให้ใช้บ้างถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าในขี้วัวก็มีจุลินทรีย์อยู่พอประมาณอยู่แล้วนะครับลดให้ชุ่มครับคลุกเคล้าให้ชุ่มไปเลยนะฮะ เอาให้เปียกๆไปเลยเมื่อจุลินทรีย์ในขี้วัวถูกความชื้นก็จะตื่นตัวขึ้นมาทำงาน มาช่วยย่อยอีกแรงหนึ่งจุลินทรีย์ EM ก็เป็นจุลินทรีย์ชั้นดี ที่จะมาช่วยย่อยได้อีกแรงเหมือนกันคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ชุ่มๆเลยนะครับแล้วเก็บไว้ในกระสอบหนึ่งเดือนนำมาใช้ได้ครับทำไมถึงต้องใช้ขี้วัวเพราะว่าขี้วัวก็มีไนโตรเจนอยู่แล้วแล้วในการหมักก็ต้องใช้ไนโตรเจนใช่ไหมครับหนึ่งเดือนไปเนี่ยแกลบก็จะเป็นแกลบที่เก่ารวมถึง EM ด้วยก็จะช่วยเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายแกลบก็จะเก่าเร็วขึ้นเพราะว่าไหนๆเราก็ต้องการความร่วนคุณสมบัติของแกลบเนี่ยเรานำมาใช้เพื่อความร่วนอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อหมักเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แกลบพร้อมใช้งานพร้อมทั้งได้ปุ๋ยจากขี้วัวมาด้วย เป็นการหมักสองต่อครับขี้วัวก็เก่าแล้วเป็นปุ๋ยเย็นพร้อมใช้แกลบก็เก่าแล้วได้ประโยชน์สองต่อเลยพร้อมกับในนี้ก็ยังมีจุลินทรีย์อีกหลายตัวซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ใน EM นั่นเองนำมาใช้ในการปลูกพืชหรือเอาไปโรยเป็นปุ๋ยเลยก็ส่งผลดีต่อพืชมากๆเลยครับเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับปัญหาที่คาใจหลายคนก็คือหาจุลินทรีย์ EM ได้จากไหนหาซื้อยากไม่สะดวกที่จะหาซื้อเลย EM ก็ค่อนข้างจะมีราคาที่แพงอยู่เหมือนกันบางยี่ห้อลิตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบางยี่ห้อก็ถูกหน่อยอันนี้เจ็ดสิบบาทหนึ่งลิตรแล้วถ้าเราอยากจะลดต้นทุนเราผลิต EM ใช้เองได้ไหมได้ครับวันนี้เรามาทำกันประโยชน์ของจุลินทรีย์ EM ก็มีมากมายหลายหลากสารพัดนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช้ในการหมักดินหมักปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยแห้งก็จะเกิดการย่อยสลายได้เร็วขึ้นเอาไปใช้ปรับปรุงสภาพน้ำปรับปรุงดินเพิ่มจุลินทรีย์ดีๆในดินเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินเพื่อเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงเอาไปใช้เป็นหัวเชื้อเพื่อทำน้ำหมักต่างๆสกัดสมุนไพรไล่แมลงใช้ในครัวเรือนดับกลิ่นเหม็นในส้วมในบ่อน้ำทิ้งใช้ในการเลี้ยงสัตว์สัตว์บกสัตว์น้ำประสิทธิภาพเนี่ยเขาดีอยู่แล้วคนที่ทำการเกษตรก็รู้จักจุลินทรีย์ EM ดีอยู่แล้วถ้าเป็นจุลินทรีย์ EM ในท้องตลาดก็จะเป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับเป็นต้นฉบับก็จะมีทั้งสูตร EM ขยายสูตร EM ต้นฉบับมีให้เราเลือกซื้อเดี๋ยวเรามาทำน้ำมัน EM ใช้กันและสามารถขยายไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับสูตรนี้ผมเรียกว่าจุลินทรีย์ EM สายพันธุ์ไทยก็แล้วกันนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าคุณภาพนั้นเทียบเคียงใกล้เคียงกันได้เลยประสิทธิภาพดีและนำไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันเลยครับเตรียมน้ำมะพร้าวห้า ห้าถึงหก ลูกนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมยิ่งดีนะครับสับปะรดลูกใหญ่ๆประมาณนี้สักสองลูกนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทั้งเนื้อทั้งเปลือกหั่นรวมกันได้เลยครับ ละลายน้ำตาลทรายแดงในน้ำมะพร้าวน้ำตาลทรายแดงใช้ห้าร้อยกรัมนะครับหรือถ้าใครมีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลห้าร้อยมิลลิลิตรหรือน้ำหนักห้าร้อยกรัมเช่นกันครับในครั้งนี้ผมจะใช้กากน้ำตาลนะครับใช้ครึ่งขวดพอเพราะว่าขวดนี้มีหนึ่งลิตรคนน้ำตาลและน้ำมะพร้าวให้เข้ากันก่อนนะครับ นำสับปะรดที่เตรียมไว้ลงไปให้หมดเลยนะครับ คนให้เข้ากันอีกครั้งครับ ปริมาณน้ำมะพร้าวที่เตรียมไว้จะท่วมเนื้อของสับปะรดจะต้องให้ท่วมนะครับปิดฝาและตั้งไว้ในที่ร่มห้ามตากแดดนะครับปิดฝาพอหลวมๆเราจะหมักไว้สองเดือนก็จะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ EM เอาไว้ใช้งานและหัวเชื้อนี้สามารถนำไปขยายต่อได้อีกเรื่อยๆครับเรียบร้อยครับสองเดือนก็ใช้ได้นะครับแต่นี้ผมหมักยาวมาสามเดือนเลย มาดูหน้าตาของเขากัน ฝ้าขึ้นเต็มเลยนี่แหละครับคือผลสำเร็จของการทำจุลินทรีย์สายพันธุ์ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามแบบนี้เลยมีกลิ่นหอมออกเปรี้ยวๆเนื้อของสับปะรดก็เปื่อยยุ่ยสีของเขาก็มีลักษณะเหมือน EM สายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยครับจะใช้ไปเลยหรือว่าจะไปขยายต่อก็ได้อีกครับอัตราการใช้วิธีการใช้เนี่ยก็ใช้เหมือน EM ทั่วไปเลยนะครับซึ่งวิธีการใช้ก็มีในอินเทอร์เน็ตคุณผู้ชมก็เปิดหาได้เลยแต่ผมแนะนำนะครับเมื่อเราได้หัวเชื้อแบบเข้มข้นแบบนี้แล้วอยากจะให้ขยายใช้ไปอีกเรื่อยๆครับวิธีการขยายเชื้อก็ง่ายๆครับเตรียมขวดเปล่าขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนิดนึงมาเริ่มผสมกันเลยแน่นอนครับจะเลี้ยงจุลินทรีย์ก็ต้องมีความหวานนะอันนี้ผมใช้เป็นกากน้ำตาลหนึ่งช้อนถ้าใครไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนเหมือนกัน เอาความหวานเนี่ยมาเลี้ยงจุลินทรีย์เขาถึงจะเจริญเติบโตขยายได้นะครับไปหาขวดมาเยอะๆได้เลยเพราะว่าหัวเชื้อที่เราทำเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วน้ำตาลเรียบร้อยแล้วก็เติมหัวเชื้อที่เราหมักลงไปหัวเชื้อ EM สายพันธุ์ไทยไม่ต้องล้างช้อนนะครับ ให้น้ำตาลเข้าไปอยู่ได้เลยเพราะว่า น้ำตาลเป็นอาหารจุลินทรีย์อยู่แล้วขวดละหนึ่งช้อนเหมือนกันครับเท่ากับกากน้ำตาลเลยถ้าอยากให้เป็นเร็วก็ใช้สองช้อนก็ไม่ว่ากันครับก็ได้เหมือนกันเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนครับนี่แหละที่เราต้องใส่น้ำไปนิดนึงก่อน รอให้ฟองหายสักครู่นะครับแล้วเติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปอีกถ้าต้องการขยายเชื้อในถังที่ใหญ่ขึ้นขยายในปริมาณที่มากๆเตรียมน้ำเปล่ายี่สิบลิตรกากน้ำตาลหนึ่งลิตรหรือว่าน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็หัวเชื้อสายพันธุ์ไทยนี้นะครับหนึ่งลิตรไม่ว่าจะขยายในขวดน้ำขนาดเล็กหรือว่าขยายในน้ำยี่สิบลิตรเมื่อปิดฝาแล้วก็มาคลายแก๊สทุกๆสามวันทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์จะเริ่มเห็นฝ้าขาวๆขึ้นมามีกลิ่นเปรี้ยวหอมแสดงว่าพร้อมใช้งานกลิ่นนี่ก็จะเหมือนกับจุลินทรีย์ตั้งต้นของเราเลยครับเติมน้ำเปล่าเพิ่มก็ประมาณนี้นะครับเหลือช่องว่างด้านบนไว้เพราะว่ามันจะมีแก๊สเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเชื้อในขวดเริ่มเดินแล้วมีฝ้าขาวมีกลิ่นเปรี้ยวหอมเราก็นำไปขยายต่อได้โดยใช้สูตรเดิมเมื่อสักครู่นี้แหละครับจากหัวเชื้อจุลินทรีย์ตั้งต้นนำมาขยายใส่ขวดแบบนี้ได้อีกหลายขวดจุลินทรีย์ขยายสำเร็จแล้วก็เอาเชื้อในขวดนี้ไปขยายต่อได้อีกขยายไปจนกว่า เราจะไม่เห็นเชื้อเดินไม่มีฝ้าขาวไม่มีกลิ่นเปรี้ยวหอมนั่นแสดงว่าจุลินทรีย์เริ่มอ่อนแอไม่แข็งแรงเราก็หยุดขยายครับค่อยเริ่มมาหมักจุลินทรีย์ EM สายพันธุ์ไทยกันใหม่เพื่อใช้เป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นไม่ว่าจะเป็นสูตรตั้งต้นหรือสูตรขยายอัตราการใช้ก็ใช้เหมือน EM ทั่วไปเลยนะครับอย่างเช่นถ้าจะเอาไปพ่นต้นไม้เอาไปรดทางดินก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรนะครับรับรองว่าดินดีในดินมีจุลินทรีย์ตัวดีๆเยอะเลยแล้วต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงทนทานคือต้านโรคต้านแมลงได้ไม่ต้องไปใช้สารอะไรมากำจัดแมลงเลยครับโดยจุลินทรีย์พวกนี้แหละครับไปช่วยสร้างภูมิการปลูกพืชการทำการเกษตรเราควรเน้นทำให้ต้นไม้แข็งแรงตั้งแต่แรกๆนะครับเราจะได้ไม่มาปวดหัวว่าจะหาอะไรมาพ่นกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง ไหนก็จะมีโรคอีกเพราะทุกวันนี้เราเลี้ยงเราดูแลต้นไม้เนี่ยเราเลี้ยงให้เขาอ่อนแอ ก็เลยเป็นโรคเป็นแมลงเยอะนั่นเองครับหมักตอนแรกถ้ายังไม่ใช้ก็เอาไปเป็นหัวเชื้อตั้งต้นพอขยายมาได้เป็นขวดแบบนี้เรามีเยอะไงครับเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ในการหมักดินหมักปุ๋ย ยิ่งใช้เยอะยิ่งดีนะครับหมักดินหมักปุ๋ยนะมันไม่มีสูตรจำกัดไม่มีสูตรตายตัวอัตราเนี่ยครับไม่ตายตัวสำหรับผมเนี่ยยิ่งใช้เยอะยิ่งดีจุลินทรีย์ยิ่งช่วยกันทำงานเร็วขึ้นเราหมักปุ๋ยทำน้ำหมักหรือเอาไปเทลงบ่อส้วมบ่อเกลอะเหม็นๆเราก็เทไปเยอะๆเลยครับเพราะเรามีใช้แบบไม่จำกัดอยู่แล้วแต่ถ้าเอาไปใช้กับพืชโดยตรงเอาไปรดพืชเอาไปพ่นพืชก็ใช้ตามอัตราส่วนตามจุลินทรีย์ EM แบบท้องตลาดได้เลยครับทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับเพื่อการลดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายและก็ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อ EM เพราะว่าบางคนก็ไม่สะดวกที่จะหาซื้อจริงๆครับลองทำกันดูนะครับง่ายๆคุณผู้ชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่งต่อความรู้ดีๆนี้ไปให้ผู้อื่นด้วยนะครับเราจะได้บุญร่วมกันนะครับสวัสดีครับ